สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง <coughs> มื้อนี้แม่น้องเดือนสิพายายจ่อยพี่น้องเอ้ยไปสุขศาลา
เจ็บท้อง สบายดี
เพิ่นสบายดี กำลังเคี้ยวหมากพี่น้องเอ้ย
เจ็บท้อง
เจ็บมาจักมื้อแล้วแม่
เจ็บมาหลายมื้อแล้ว สองมื้อแล้วเจ็บแฮง
เฮาน่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยัง หาก็ได้ยินเพิ่นเว้ามื้อนี้ เพิ่นมาแต่สิดเบ็ด
ไปเลย
หาก็มาแล้ว โอ้ย เจ็บท้องว่าซั่น ก็เลยสิพาเพิ่นไปสุขศาลา
อาบเขาแฮงเจ็บยามแลง
เจ็บก็บ่ได้บอกไผติ ได้ยินน้าสาวว่า เมื่อคืนนี้คลานขึ้นไปหาน้าสาวบ่ เจ็บแฮง
แฮงขึ้นไป เขาซื้อยาให้กิน
เออ
กินกะ
ไคแน่บ่
แห้งก็เพิ่งกิน แล้วก็เจ็บอีก สงสัยย่านเป็นตับอยู่
ห่วย อย่าว่าซั่นได้แม่เอ้ย
เจ็บแบบนี้บ่เคยจักเทื่อ
จะกินข้าวอยู่บ่ซะ จะกินข้าวอยู่
เจ็บแบบว่าเอื้อม เอื้อมเลยท้องก็โก
กระเพาะ กระเพาะแนวนั้นนะ
แต่เจ็บ เจ็บ
กินข้าวบ่ตรงเวลา
บ่ตรงเลย เช้าก็กินตั้งแต่เช้าพุ้น กิน
กินเช้า กินเพล กินแลง
กิน วางเพลก็กิน คือห่อข้าวไป
ไปสิดเบ็ดนะ ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่เด้ เอามา
เห็นอยู่ ใส่เครื่องของหน่อย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็สิเข้าไปเอารถบัดนี้ สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ กำลังรอยายพี่น้องเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ ก็สิพาเพิ่นไปสุขศาลาในหมู่บ้านเฮานี่แหละ เพิ่นก็หาก็มาแต่สิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บกระเพาะนะ เจ็บมาได้ 3 มื้อแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะ เพิ่นก็บ่ได้บอกเฮา เฮาก็กายเข้ากายออกอยู่ เขามามื้อละเทื่อ มาอาบน้ำยามมื้อแลงแล้วเฮาก็ออกไป ออกไปอยู่นาคือพี่น้องเห็นหั้นแหละ ก็เลยบ่ได้แวะถามเพิ่นว่าเป็นหยัง มื้อนี้นะเขามาสากโทรศัพท์ ก็เลยรอโทรศัพท์ รอให้โทรศัพท์เต็ม เฮาก็เลยนานออกแหน่จักหน่อย พอดีเพิ่นมาแต่สิดเบ็ด เพิ่นไปสิดเบ็ดไปแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย ถามเพิ่นว่ากินข้าวบ่ เพิ่นก็กินข้าวอยู่เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็ยังเจ็บ <coughs> น้าสาวช้างก็เลยเว้าให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เจ็บ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เจ็บ เพิ่นขึ้นไปหาน้าสาวช้างอยู่เฮือน น้าสาวช้างก็ซื้อยาให้กินเนาะ ยาดีกระเพาะ แต่ก็เพิ่นไปสิดเบ็ดมื้อนี้ก็ยังบ่ดีขึ้น เพิ่นว่ายังเจ็บอยู่ ก็เลยสิพาเพิ่นไปสุขศาลา ไปปรึกษาหมอเบิ่งว่าเป็นจั่งใด คันเพิ่นบ่เซาก็สิพาเพิ่นไปเอโกเบิ่งเนาะว่าเป็นหยัง เฮาก็บ่ได้ค่อยอยู่นำเพิ่นก็บ่ค่อยรู้ว่าเพิ่นเป็นหยังหั้นนะ <coughs> เพิ่นไปสิดเบ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อน่ะก็ไปคุมื้อ บอกก็บ่ฟังเฮาก็จักสิบอกแนวใดเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่คนละเรือนกับเพิ่น เพิ่นก็หามาไว้กินในครัวเรือนเพิ่น เฮาก็อยู่เรือนเฮา ก็ห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยเอามาให้เพิ่นได้พอส่ำได้แต่กินเอามาให้แต่กินเพิ่นก็หามาเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง เพิ่นหามาไว้เฮ็ดปลาแดกไว้กินตลอดแล้งตลอดฝน เฮาก็บ่ได้หาได้สิพอว่าถึงขั้นเฮ็ดปลาแดกเพื่อเพิ่นเนาะ ก็ให้กินเล็กๆน้อยๆส่ำให้ได้ ก็ เพิ่นก็ไปหามาเฮ็ดปลาแดกไว้กินในครัวเรือนเพิ่นหั้นแหละ เพิ่นก็อยู่สี่คนอยู่กับพ่อใหญ่จ่อยน้าบ่าวขวัญ แล้วก็ป้ามวยเนาะ เฮาก็อยู่นาส่วนหลายก็ เพิ่นมาเลยพี่น้อง
อาพันแค่อีก
มาดะนะผู้เด้นำละสาวผู้ พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดสุขศาลาแล้วแม่ใหญ่ มาฮอดสุขศาลาแล้วพี่น้องเอ้ย พาแม่ใหญ่เพิ่นมา
มาหาหมอเนี่ย
<laughs> มาแหละพี่น้องเอ้ย มาแต่สุขศาลาเพราะตอนไปสุขศาลานั้นเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายคลิปเนาะในตอนที่พนักงานทำงาน ตอนพนักงานเฮ็ดเวียกเพิ่นบ่ให้
พอช่วงนี้มันก็ยากเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่อง
สบายดีมาตั้งแต่ชุกอิสระ
จับกล้องให้แหน่ มาเลยพี่น้องเอ้ยจับกล้องให้แหน่
เอายา ไปแล้วเพิ่นว่ากระเพาะ
กดอันนั้นมันได้
อักตัวเองนี่คิดว่าตัวเองนี่ตับ
สบายดีเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เฮาก็หาก็มาแต่เวียกพี่น้องเอ้ย
ไปก็เอา สมโนครัวพี่น้องเอาสมโนครัวไปนำ เพราะว่า ก็สิเสียค่าใช้จ่ายบ่หลายเนาะ
อ่ะ
ก็เลยยามาอยู่ซองยาพี่น้อง
พอดูลูกล่ะ
อันนี้เป็นยา
ยากไปเอาอยู่
ให้ยำกิน
ชอบเห็ด
เช้า2 เม็ดเพล2 เม็ดแลง2 เม็ด
น้องดาสิกินก่อนเลยพี่น้องเอ้ย พูน น้องดาเพิ่นสิกินก่อนพูน
อันนี้ก็ เช้า2 เพล 2แลง 2
ไม่แม่สร้างแก
เอาซองอีกอันนี้ก็ได้
กินเทื่อละ2เม็ด
เพิ่นสิมาให้แม่สร้างแกได้ฮะ
ท่านนั้นกินเบิ่งท่านบ่ดีขึ้นแล้วก็จังไปเอ็กเบิ่งอยู่โรงหมอใหญ่
ก็พัง
มาให้บ่เพลงแกนี่
ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
จังไปเอ็กเบิ่ง
เอาไปให้พ่อมึงแกน่ะนี่
เพราะว่าเพิ่นเจ็บพี่น้องเจ็บในท้อง
เอาใหม่อีก
เจ็บแล้วก็เสียบออกฮ้อนเพิ่นว่า
เอาพอเจ้าบ่กิน
แล้วก็เพิ่นเจ็บสันหลังนำ เพิ่นว่าเพิ่นพลาดหวยพลาดคัน
แต่เพิ่นก็บ่บอกลูกพี่น้องเอ้ย ลูกหาก็สิรู้จักนี่แหละ
แล้วเพิ่นเจ็บเพิ่นว่า แล้วก็ขั้นอันนั้นก็สิพาเพิ่นไปเอ็กเบิ่งพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งนี่แหละ
กับรอดูอาการเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่นกินยาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
ถ้ายังบ่ดีขึ้นเฮาก็ทุแลสิเอาขึ้นไป ที่โรงหมอใหญ่เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไปยากลำบากแท้ๆพี่น้อง โควิดก็ระบาด แถมเพิ่นก็มาเป็นอีกแนวนี้บาดนี้
แต่ว่า เพิ่นน่ะยายเป็นตับเพิ่นว่า ก็เลย <laughs> ยายอ้อมพวกแม่ถ่ายคลิปดู แล้วบัดนี้ มีพ่อใหญ่อันหนึ่งนะเพิ่นก็มาก็เจ็บคือกันเนาะจ้ะ มีแห้งในนิดหนึ่ง อันแม่น้องอาเต้ถามพี่น้อง ไปกินแกงหน่อไม้มาบ่บ่แล้วอ่ะกินสุปหน่อไม้แล้ว <laughs> เราบ่ได้กินแกงเรากินสุป
เจ็บเสียบก็
อันนี้ก็เพิ่นเมื่อเช้านี่นำเพิ่นกินข้าวกับกาแฟ วางเพนนี่นั่นไปสิดเบสนั่น
หนังหย่อนอีกละ
ก็มาลำไย
กินข้าวก็หมักลำไย
บ่แม่นว่าเฮาบ่แม่นหากินให้ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกินเองของเพิ่นเฮาก็หาอยู่แต่บ่กิน
เป็น
เพิ่นนั้น
เพิ่น
อาหารก็บ่อยาก
ไม่ใหญ่บ่มากินจับ
ตื่นมาแล้วไปโลดพี่น้องเอ้ยจักเจ็บไม่ได้เลย
บ่มากิน เฮาก็หาของกินไว้ให้อยู่กับน้องมวยแต่ว่า
ความกินก็มีอยู่หากมันบ่คิดอยาก
เพิ่นบ่กินพี่น้อง
ตื่นมาแล้วไปสิเบส
อยากกิน ของหวานๆไปนะ
เพิ่นก็ไปตามเก่าของเพิ่นนั่นแหละไปตบเบ็ด มาน้องมวยเพิ่นก็หาของอยู่ของกินมาไว้ให้แต่ก็บ่กิน อาชีพตบเบ็ดเพิ่นไปหลายแล้วบ่ได้กินข้าวแล้วมันเกิดอาการพี่น้อง
หน่อยเอ้ยเอากระเล่มในตู้เย็นน่ะมันช่องผิดนะ
จักเสร็จอะไรเลยพี่น้องเอ้ยบอกกับบ่ฟัง
หน่อยมันเละ
บอกก็บ่พังเฮาบอกว่า
บัดนี้เพิ่นว่า
บ่ไปกินข้าวก่อนก็บ่พังพี่น้อง
กินกาแฟน่ะให้เศร้ากิน
ได้แล้วภาพเอาอยู่นะมันเบิร์ด
เปลี่ยนเป็นกินโอวัลติน
กินอ่า
สิกินแล้วอยู่ไหมไง
โอ้ กองแนวคนติดกาแฟ
จังได๋ก็บ่ยาพี่น้องเอ้ยสุดก่อนนะเฮาก็บอกว่า เพิ่นเป็นมาเนาะพี่น้องก็บอกว่าให้ยาซะก่อน
บ่ได้กินแห้งเมื่อยแล้ว
บอกบ่ฟังเลยจักเสร็จอะไรแหละ
แต่ก็ว่า แต่ก็กลับมากินอีกเนาะน้องโมเนาะปุ้ย
แม่
เพิ่นก็กลับมากินแนวเพิ่นมากพี่น้องเอ้ย
ก็กินรุดผ่อนดอกบ่ได้กินหลายกินรุดผ่อน
แต่ก่อนนะพี่น้องตื่นมาเพิ่นสิกินกาแฟกินแล้วก็ไปเบิดมื้อมาค่ำจะกินข้าวเทื่อเดียว หลังจากที่เป็นลมมาตอนนั้นก็แนะนำให้กินข้าว
แม่น
บัดนี้ตื่นมาก็กินกาแฟกับข้าว แล้วก็ไปเบิดมื้อ จักซื้อข้าวไปกินจักกินแท้หรือว่าเพิ่นตู้
เฮาก็ ของอยู่ของกินก็หามาสู่เพิ่นกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หลายของกินนั่น
แต่ก็บ่กิน
กบก็มีปลาก็มี
ไปตลอดพี่น้องเอ้ย
มันบ่คืออยากนี่แล้ว
เฮ็ดอะไร
เดี๋ยวพี่น้องสิเกิดดราม่าโอ้ยน้องมวยกับบ่าวขวัญอยู่ยังบ่หาอยู่หากินให้แม่ใหญ่ยังบ่แม่นแนวนั้นพี่น้อง
มีความกินนั่นหลาย
น้องละ เอานี่
ส่วนทางเฮาก็หาของกินไว้ให้ ยามมื้อเช้า
มา
แต่บ่กิน
สบายดีป่ะลุงลูก สบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีผมเดี๋ยวรู้สบาย
สบาย
น้องดาพี่น้อง
เสียบบ่
เดี๋ยวกินเจ้าหน้าที่เลย คือ
อ่ะพ่อนพ่อนพ่อน
มันจะลูก
โยะดู โยะดูลูก
โยกให้ปลาลูกมึงดูลูก
โยะเพิ่นเบิ่งดูลูกล่ะ
จะจึงจึงจะจึงจึง
ความเด็ก
เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพักควรเลยเนาะพี่น้อง
พนาขนมตัวเฮียได้ฮะ
หน้าเขาไม่เห็น
สำหรับคลิปนี้ก็ไปที่ขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พูน พูน
สบายด
พูน
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นีกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อพบกันคลิปหน้ากะสบาย
สบายดี